อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปหน้าด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะยาย
น้องอะไรอะคะเอ้ย น้องเห็นไหมกิ้งก่า นั่นหันหน้ามาแล้ว เอ้
เฮ้ย
ยเอ้
พี่กา
ย เอ้ยมาชูแผงชูคอแล้ว มันมาออกมาไม่ได้ลูกมันอยู่กระจกไงเห็นไหมมาอยู่ใกล้ๆมีเห็นไหมมันทักทายเบลล่า ทักทายเบลล่ากับไบเบิ้ลน่ะ bye bye มาหน่อย โอ้ยพี่เบิ้ลดูในตู้นี้มีปลา
เฮ้ยมามีเยอะไปอ่ะ
ลงไปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า
เขาไม่ให้ลงลูก โอ้ปลาเยอะมาก น้องเดินระวังนะคะ ปลาอะไรเอ่ย หยุดดูมันก่อนก็ได้นะ ป้อนไหม ป้อนนมปลาคาร์ฟไหมคะ ไม่ป้อนกลัวแล้วสิ ป่าเดินเข้าไปตามยายไปเลยตามย่าไปเลย
มีแต่มือถือ
เขาบอกว่าห้ามถ่ายมือถือที่มีแฟลชห้ามเปิดแฟลชเพราะจะทำให้ปลาตกใจครับ
แล้วปลาก็หนีขึ้นน้ำ
ปลาก็จะไม่มาให้เราเห็นไงไป อุ้ยพี่เบิ้ลทำไมปลาอยู่ตรงนี้เยอะจัง เอ้ยเขาให้อาหารปลาเห็นไหม เห็นไหม ก็ว่าปลามากินอาหารตรงนี้เยอะจัง ปลากระเบนตัวใหญ่มากเลย ใช่ ไปข้างหน้าสิเจออะไร
เฮ้ยมีตาอะไรตาเป็นสีแดง
ตาสีแดงเหรอมีก็ไม่รู้จักเหมือนกันเนี่ยเหมือนตาปลาตะเพียนเลยอะ ปลาตะเพียนยักษ์พี่ว่านกระเบนกระเบนหางยาว เห็นไหม หางมันยาวๆนั่นน่ะ น้องเห็นปลาอะไรบ้าง
เฮ้ย
มันจะว่ายช้าๆ ปลาอะไรอ่ะ ก็มันลอยตัวนะ
เหมือนฉลามเลย
ไหนโลมา ฮะ
โซฟา
อะไรนะ
สมบัติ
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 ได้ยินเป็นศพปลาศพปลาอะไร
ได้ยินเป็นโซฟาโซฟา
โอ้เห็นไหมตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ยตัวข้างหลังตัวน่ะ
โอ
พี่เบิ้ล
้ย มันร้องไห้มากกว่านะอันเนี้ย โอ้ยตัวมันบิ๊กบึ้มมากเลยลูก โอ้ยแมงกะพรุน โอ้พี่เบิ้ลเห็นไหมเปลี่ยนสีกลัวทำไมลูกมันอยู่ข้างใน เห็นไหม เราจะได้รู้ว่าสัตว์ในท้องทะเลมีตัวอะไรบ้าง ได้
เฮ้ยมี
คือตัวอะไร กิ้งก่าทะเลทราย
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีงูด้วย
เนี่ยนี่ไง นี่
อ๋อ
ไม่น้องเขาเรียกกิ้งก่าทะเลทราย
เอ้ย
ไปดูสิ
อีกัวน่า
เฮ้ยโอ้มันกระโดดใส่นะ
เอ้ ย
น้องเห็นไหม
งูอะไรอ่ะรอด้วยมีกลัว โอ้โหเจ้าหญิงแห่งใต้ท้องทะเล Underworld สวัสดีค่ะหนูเป็นเจ้าหญิงอะไรคะ
ไออัตวอค่ะ
ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
ไออัตวอค่ะ
เจ้าหญิงอะไรนะคะ
ไออัตวอค่ะ
เจ้าหญิง Underworld เหรอคะ
แค่เห็น
เจ้าหญิง bye bye หน่อยค่ะ เจ้าชายสไปเดอร์แมนไปนั่งตรงนั้นสิครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ
น้องเอาวางไว้
กระเป๋าสยาม
โอ้โหกระเป๋าปลาฉลาม
นี่อาจารย์ก็บอกว่าสยามยังไม่มีอ่ะ
เออดูหมวกดูหมวก
เฮ้ยอย่าเอาหมวก
โอเคโอเคดูทีละอย่างนะให้ลองใส่ดิทำไมชอบเต่าเหรอ น้องหันมาสิคะ เฮ้ยบังหน้าไหนพี่เบิ้ลเลือกสักอันใส่ดิใส่ถ่ายรูปหน่อยสิ สีสันมันอันนี้ดีนะ
เออแล้วแบบมันทำ
เอา
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย